ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคาเรโพทิคาเรตหินตหินตาธรรมธทานเนนะวันเตปูชิตาโสถิงกรโรเตทะวิหารมันทะเลเทระจมัชานวกาจะริโคโวสารามิกาธานาปฏีอุปสกาคามะจัทธะคามะจะเสถามิขมา อิสาราสัปานาปูตาสุขิตาพะวันตุเตชายาพุชายาชาลาพุชาเยปิจะอันทะสัมภาวะสังศิทัชาตาอัตถาบุปผาติการนิยานิกังธรรมวรางปจิจเตสะเพปิทุกขสะการโรตุสังขยังทาตุจีรังสตังธรรมมังธรรมธาราจักปุขราสังโฆโหตุ สมากูอัธยะจะหิตายะจะอามหรักขันตุสัมธรมโมสัมทมโมสัพเีปิทำจะวิโนโวุติงสัมปาปุเยยามะทมเมอริยประปเวทิเตสป,ปนาหูตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสนีธรรม,มทารังปเวฉันโตกาเลเทโวปวติวุทิภาวยะสัตตานังสมิติงเตนัง เมทันิงมาตาปิตาจาอตาะอัตระจะอัตระฉังินจารักขันตุอุตตังเอวังธรรมีนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทาทุกขปัตาจะนิทุกขาพยาปัตาจะนิพยาสโสกปัตาจะนิสโสกาหูตุสัพเพปีปานิโนโอเ,อเอตาวาตาจะอัมเหหิสัมพตังกุญญะสัมพตังสัพเพทเทว,วานุโมทันตุสัพพะ สัมปติสิทธิยาานังท,ทะททันตุสัทธาสัทายะลีลังรักขันตุสัพพทาภาวะนาภิณตาหัตุขัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพุทธาพระรับปตาปัจเจกานังจจยาพลังอรหันตานังจตเตชีนะรักขันคันธามิสัพพโสหัติสัพพังสุมาฆังลังรักขันตุสัพพเทวตา ส <im iter> 谢谢ัพพพุทธานุภาเวนะสโสตีหัตุนิรันตังหัตุสัพพังสุมังข้าังลักขันตุสัพเทวตาสัมพะพุทานุภาเวนะสโสตีนิรันตังหตุสัพพังสุมังข้าังลักขันตุสัพเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวโสดีหัตุนิรันตังด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยเสียด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรนและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งฟวงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอโดยเทพเทวดาทั้งหลายจงโปรดอนุโมทนาในการส่วนสาสยายมตลและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยอวยพรให้แก่วัตถุมงคลปิตาย,ยอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยอนุภาคแห่งพระอริตนจงสัมจงสำเด็จศักดิ์สิทธุประการเทอญ